มันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมงานนะฮะใช่ นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถ มีความสามารถในการทำงานอะไรเงี้ยร่วมงานกันมา8ปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มา8ปีและเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับ แบบเพื่อนอ่ะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อย
ยังเสียใจไม่หายที่ต้องแยกทางเดินกับเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานค่ะแต่เมื่ออีกฝ่ายตัดสินใจไปแล้วก็ต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงเป็นความรู้สึกของพระเอกลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะที่อยากพูดมาตลอดตั้งแต่เกิดดราม่าล่าสุดได้เจอสื่อมวลชนค่ะเลยได้เคลียร์ใจไปเลยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบงค์บอกค่ะว่าที่จริงก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะคะว่านุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงขอลาออกจากคณะเพราะอะไรแต่ส่วนตัวก็ขอชี้แจงในฝั่งของตัวเองก่อนค่ะเรื่องแรกคือที่ว่าอึดอัดเพราะไม่มีใครคุยด้วยก็น่าจะมาจากการที่หลังแสดงบนเวทีเสร็จทุกคนก็วุ่นกับการไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับของแต่ละคนทำให้อาจจะสื่อสารกันน้อยลงส่วนของแบงค์เองค่ะในฐานะที่เป็นทั้งพระเอกและหัวหน้าวงก็มีเรื่องให้ต้องดูแลหลายอย่างแต่ยืนยันว่าไม่เคยมีการตึงใส่อีกฝ่ายนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คุยแล้วก็ปรึกษากันได้ตลอดอยู่แล้วที่สำคัญคือไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวระหว่างกันค่ะ อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงคือเรื่องด้อมคู่จิ้นนะคะแบงค์นุ่นที่พอไม่ได้เล่นคู่กันมีดราม่าเกิดขึ้นเกิดการเปรียบเทียบค่ะในกลุ่มแฟนคลับแบงค์ก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยห้ามเรื่องการจิ้นหรอกนะคะเพราะว่าการมีคนรักเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่พอมีการพาดพิงไปถึงนักแสดงคนอื่นในคณะก็เลยต้องคิดว่ามีการพูดคุยกันต้องคุยเรื่องนี้กันสักหน่อยทีนี้เขาก็ไปคุยกับนุ่นแล้วล่ะค่ะเพื่อให้สื่อสารกับแฟนคลับของเธออีกทีแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรก็เกิดประเด็นลาออกจากคณะขึ้นก่อนค่ะ
แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีแล้วก็หลังเวที ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้วผลงานด้านหน้าเวทีมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุดส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานของแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองในมุมของแบงค์มันไม่น่าเป็นประเด็นทางสังคมที่มันจะใหญ่โตขนาดนี้หรือเกิดการแตกแยกในสังคมนะครับเพราะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือในเรื่องของการทำงานนะครับในการสื่อสารหรือการจัดการกับความรู้สึกในการทำงาน โดยที่มันสามารถ หารือปรึกษาหาทางออกร่วมกันได้โดยที่มันไม่ต้องผ่านโซเชียล
ส่วนที่มีภาพออกมาค่ะว่านุ่นได้เข้าไปหาแม่ครูดวงแก้วก็คือมีการขอโทษและกราบลาเพื่อไปเริ่มต้นเส้นทางใหม่ซึ่งแบงค์บอกว่าก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์ชัดๆกันอยู่ดีนะคะแต่ก็พร้อมยอมรับทุกการตัดสินใจของเพื่อนและไม่อยากให้สังคมเข้าใจผิดว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะกระแสดำดงฟีเวอร์ทำให้มีการรับงานนอกและมีปัจจัยเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าทางคณะไม่ได้ห้ามตั้งแต่แรกอยู่แล้วมองเป็นโอกาสค่ะที่สมาชิกจะได้เติบโตมากกว่า ดราม่าที่เกิดขึ้นทำให้มีคำถามตามมานะคะ ว่าสัญญาใจอย่างเดียวยังพอไหมคำตอบของแบงค์คือยังไม่อยากให้ต้องมีการทำสัญญาผูกมัดค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องจัดการระบบหลังบ้านให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ครับเราอะเจอกันมาบ่อยแล้วนะครับมันก็ เป็นในเรื่องของ การจัดการการวางแผนนะครับศิลปินเราอะมีเยอะอยู่แล้วทุกคนนะครับเราก็สร้างขึ้นมาให้โอกาสเขาแต่ละคนก็ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ยคนเราเวลาโอกาสเข้ามาเงินทองทุกอย่างมันเข้ามาหมดสุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าโอกาสถ้าเราจะรับในทุกๆโอกาสมันต้องมีความรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วยเราไม่ได้มีสัญญาผูกมัดอะไร
มีคุยกันไหมครับว่า
ทุกคนพอถึงในจุดที่แบบ อิ่มตัวเราอยากจะออกไปเติบโตที่อื่นนะครับเราก็ยินดีให้เขาได้ไปเดินแบบทางที่เขาเลือกเดิน
ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันตรงๆตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะ แต่แบงค์บอกว่า ยังสามารถร่วมงานกันได้เหมือนเดิม แต่ว่าเบื้องต้นทางคณะศรรามน้ำเพชรก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวแสดงดำดงค่ะ เพราะว่างานจ้างก็ยังแน่นนะคะ การแสดงเรื่องสาบซ่อนรักก็ยังต้องมี รวมไปถึงโปรเจกต์หม่อมแม่แก้วปะทะดำดงยังต้องไปต่อค่ะ ฝากให้แฟนคลับรอติดตามกันได้ ส่วนงานเดี่ยวของแบงค์เองนะคะ ก็จะมีทั้งงานแฟนมีตวันที่ 18 พฤษภาคม กับเพลงใหม่ที่เตรียมปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ